สวัสดีครับผมManuI MasteR ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับชื่อว่าร้านฮักปิงนะครับก็เป็นร้านกาแฟด้วยแล้วก็ร้านอาหารด้วยนะครับตอนนี้ก็ผมอยู่ที่ในร้านแล้วนะครับมากับเพื่อนๆนะครับ วันนี้อยู่กับใครเอ่ย
กบครับพี่กบครับ
พี่กบนะครับอยู่กับพี่กบ My Fox Channel นะครับก็ ตอนนี้เราอยู่กับบรรยากาศที่ค่อนข้างดื่มด่ำกับริมแม่น้ำปิงนะครับดูบรรยากาศข้างหลังผมซะก่อนนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เอาวันนี้พี่กบไม่กินแอลกอฮอล์นะครับ วันนี้เปลี่ยนมากินน้ำอัดลมแทนนะครับ
อย่าเรียกว่าแอลกอฮอล์เรียกว่าเกลือแร่ดีกว่า
เกลือแร่เกลือแร่
เกลือแร่เกลือแร่ขวดใหญ่
<laughs> บรรยากาศสวยมากนะครับดูดิ โอ้ดูดิอยู่กับ ริมแม่น้ำเลยอ่ะ ยอดเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันนะครับ
บรรยากาศนี่เขาตกแต่งได้ร่มรื่นเลยนะ
หลังจากที่เรารับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับก็ถ้าเป็นยังไงนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับมะหนุ่ยมาร์สเตอร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ